อนุบาลรือสอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนออนไลน์ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนเกี่ยวกับมุมภายในและมุมภายนอกนะคะ
สำหรับ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอะไรอ่านักเรียนดูรูปภาพนะคะอ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนคะ วันนี้คุณครูนะคะ จะมาสอนเรื่องชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมกันค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราจะมีรูปสี่เหลี่ยมมาให้นักเรียน ดูกันทั้งหมด หก ชนิดค่ะ เราไปทำความรู้จักกันเลยนะคะ กับชนิดที่ที่หนึ่งค่ะ อ่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง อ่า ชื่อนี้คุ้นๆนะคะ เราเคยเรียนกันมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะพูดถึงสี่เหลี่ยมมันก็จะมีทั้งหมดสี่มุมสี่ด้านถูกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมุมทั้งสี่เลยต้องเป็นมุมฉากนะคะ และด้านทุกด้านนะก็คือด้านทั้งสี่ด้านต้องยาวเท่ากันนะคะ โดยด้านตรงข้ามจะขนานกันทั้งสองคู่เลย ก็คือบนกับล่างขนานกันซ้ายกับขวาขนานกันนั่นเอง เป็นอย่างไรอ่ะมาดูค่ะ เห็นไหมคะรูปนี้ สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก สัญลักษณ์การเขียนมุมฉากนะคะ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่ที่มุมเห็นไหมคะ โดยที่มุมฉากมีขนาดเท่าไหร่จำได้ไหมคะ อ่า มุมฉากจะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกมุมเลยต้องมีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ อ่า คราวนี้เห็นสัญลักษณ์แบบนี้ไหมคะ มีขีดแบบนี้ อ่า มีขีดหนึ่งขีดเหมือนกันทั้งสี่ด้านเลย หมายความว่าทั้งสี่ด้านนั้นมีขนาดความยาวที่เท่ากันนะคะ อ่า สัญลักษณ์เป็นยังไงนี่เลยค่ะ M วงเล็บส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ หมายความว่า ความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ เท่ากับ อ่า M อีกแล้วก็คือความยาวอีกแล้วของส่วนของเส้นตรง บี ซี ก็คือด้านนี้ใช่ไหมคะ และเท่ากับ M ของส่วนของเส้นตรง ซี ดี ก็คือด้านนี้นะคะ และเท่ากับ M ของส่วนของเส้นตรง ดี เอ ก็คือด้านนี้ก็คือทั้งสี่ยาวเท่ากันนะคะ อ่ะและมีส่วนของเส้นตรง เอ บี ขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ก็คือการขนานกัน อันนี้คือบนกับล่างขนานกันใช่ไหมคะ และส่วนของเส้นตรง ดี เอ นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง บี ซี ก็คือเส้นเนี่ยเมื่อเราลากต่อไปเรื่อยๆ มันจะไม่มีทางมาบรรจบกันนะคะ นี่คือกฎของเส้นขนานนะคะ อ่ะ อันนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต่อไปค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มุมทั้งสี่เป็นมุมฉากเหมือนกัน ด้านตรงข้ามนะคะ จะยาวเท่ากันทั้งสองคู่ อ่า แต่ จุดที่ไม่เหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ด้านที่อยู่ติดกันนะคะ จะยาวไม่เท่ากัน อ่า ตรงนี้นะคะ ด้านติดกันยาวไม่เท่ากันเป็นอย่างไรอ่ะมาดูค่ะ อันนี้คือสี่เหลี่ยม เอฟ โอ อาร์ จี นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เห็นไหมคะ เห็นสัญลักษณ์มุมฉากไหมคะ อ่า และมีความยาวของส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ เนี่ย เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอฟ จี เห็นไหมคะ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันทั้งสองคู่เลย อ่า นี่เห็นไหมคะ M ของส่วนของเส้นตรง โอ เอฟ ก็เท่ากับ M ของส่วนของเส้นตรง อาร์ จี เหมือนกัน อ่า แล้วก็ทั้งบนล่างขนานกัน ซ้ายขวาขนานกันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นความต่างของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ขนาดความยาวของด้านนั่นเองนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่คือด้านติดกันเห็นไหมคะ อย่างอันนี้ติดกันนี้จะยาวไม่เท่ากัน สัญลักษณ์สองขีด ก็แปลว่ามันเหมือนกับสองขีด อันนี้เห็นไหมคะ ขีดเดียวก็คือมันขนาดเท่ากับขีดเดียวเหมือนกัน อ่า คราวนี้ครูจะพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมคะ ถ้าคนเขาพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย นักเรียนจะยังฟันธงไม่ได้นะคะ ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะทั้งสองอันนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ทั้งคู่เลยนะคะ เพราะมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูโจทย์ดีๆนะคะ ถ้าโจทย์บอกสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เรายังฟันธงไม่ได้นะคะ ว่าเป็นจัตุรัสหรือผืนผ้า โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ อ่ะ ก็คือมุมทุกมุม อ่ะ ไม่เป็นมุมฉาก ต่างจากสอง สองรูปเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ สองรูปเมื่อกี้เป็นมุมฉากทุก ทุกมุมเลย แต่อันนี้ทั้งทุกมุมเลยไม่เป็นมุมฉากนะคะ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากัน และด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ ด้านตรงข้ามขนานกันทั้งสองคู่เป็นอย่างไรค่ะ มาดูค่ะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยม เอ็ม อี เค ที นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี่เห็นไหมคะ มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากเลย อ่า มุมที่อยู่ตรงข้ามจะยาวเท่ากัน อย่างเช่นมุมนี้เห็นไหมคะ เป็นลักษณะมุมป้าน มุม E กับมุม T มีขนาดเท่ากัน เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว E แล้วมีหมวกอย่างนี้ หมายถึงมุม E นะคะ เท่ากับสัญลักษณ์ตัว T แล้วมีหมวกอย่างนี้ ก็คือหมายถึงมุม T นั่นเอง สองมุมนี้ยาวเท่ากัน เอ้ย มีขนาดเท่ากันนะคะ และมุม M กับมุม K อ่า มุม M ขีดหนึ่งขีดละกันอ่ะมุม M กับมุม K ก็มีขนาดเป็นไงคะ เท่ากันนะคะหรืออันนี้ใช้สองขีด นี่ใช้สองขีดอ่าเพื่อให้รู้ว่าเป็นมุมที่มีขนาดเท่ากันนะคะ เหมือนเดิมค่ะด้านทุกด้านยาวเท่ากัน อ่าแล้วก็มีด้านขนานกันทั้งสองคู่ก็คือบนล่างขนานกันซ้ายขวาขนานกันสังเกตมันคล้ายๆกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยมันเหมือนกับเอารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ปกติมันตั้งตรงใช่ไหมคะจับมันมาเอนนั่นเองเนี่ยแหละคือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะจำเอาไว้เลยอ่าต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมที่อยู่ตรงข้ามมีขนาดเท่ากันคล้ายๆเมื่อกี้เลยเห็นไหมคะมุมตรงข้ามเท่ากันนะคะ อ่าแล้วด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันทั้งสองคู่นะคะ อ่ะมาดูกันค่ะนี่ค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะสี่เหลี่ยม N U L H นะคะ N U N U L H นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเพราะมุม L อ่ามุม L นะคะเท่ากับมุม N และมุม H นะคะเท่ากับมุม U ค่ะ อ่าก็คือมุมที่อยู่ตรงข้ามเป็นไงคะมีขนาดเท่ากันนะคะและ M ของส่วนของเส้นตรง แอล เอช นะคะก็คือความยาวของส่วนของเส้นตรง แอล เอช เนี่ยเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง ยู เอ็น นะคะความยาวของส่วนของเส้นตรง แอล ยู ก็จะเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอช เอ็น นะบนกับล่างขนานกันซ้ายขวาขนานกันเห็นไหมคะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะต่อไปนะคะสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ จำไว้เลยง่ายๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านขนานกันเพียงหนึ่งคู่เท่านั้นสี่เหลี่ยมจะมีด้านทั้งหมดสี่ด้านถูกไหมคะสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยมันจะเท่ากันแค่คู่เดียว อ่าไม่ว่าคู่นั้นจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะจะเท่ากันแค่คู่เดียวอย่างเช่นรูปนี้ค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยม พี คิว วี เอส นะคะ อ่าสัญลักษณ์ของการขนานเห็นไหมคะจะมี เหมือนเครื่องหมายมากกว่าเห็นไหมคะไปทับอยู่ตรงเส้น หมายความว่าส่วนของเส้นตรง พี คิว เนี่ยจะขนานกับส่วนของเส้นตรง เอช วี นั่นเองนะคะขนานกันเพียงคู่เดียวก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเลยค่ะ ต่อไปนะคะรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันเพียงหนึ่งคู่เพราะฉะนั้นอีกคู่หนึ่งมันจะไม่เท่ากันมันจะเท่ากันแค่คู่เดียวนะคะและด้านที่อยู่ติดกันจะยาวเท่ากันสองคู่อ่าติดกันเท่ากันสองคู่เป็นอย่างไรอ่ะมาดูภาพค่ะ เห็นไหมคะมุมที่อยู่ตรงข้ามเห็นไหมคะมุม x กับมุม z มีขนาดเท่ากันเพียงคู่เดียวเพราะฉะนั้นมุม y กับมุม w เนี่ยจะมีขนาดไม่เท่ากันนะคะแล้วก็เป็นยังไงคะ ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่นี่เลยค่ะ ด้านส่วนของเส้นตรง x y กับส่วนของเส้นตรง y z เห็นไหมคะ ความยาวเท่ากันนะและด้านของส่วนของเส้นตรง x w นะคะแล้วก็ส่วนของเส้นตรง w z เห็นไหมคะ อันนี้ก็ยาวเท่ากันอ่ะจะยาวเท่ากันเป็นสองคู่แล้วก็มุมเท่ากันคู่เดียว นะคะนี่คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ อ่ะครบทั้งหกแบบแล้วนะคะ คราวนี้เรามารู้จักคำว่าเส้นทแยงมุมกันนะเส้นทแยงมุมนะคะ คืออะไรก็คือเส้นตรงที่จุดปลายทั้งสองนะคะ อยู่ที่จุดยอดซึ่งตรงกันข้ามกันของรูปสี่เหลี่ยม หรือพูดง่ายๆก็คือมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนั่นเองนะคะ คือเส้นตรงที่ลากจากมุมหนึ่งไปหามุมหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกันอ่ะเป็นอย่างไรมาดูภาพค่ะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะคะอ่ะเส้นทแยงมุมจะลากจากมุมไปหามุมใช่ไหมคะก็ลื่นนี่เลยค่ะ จากมุม A ไปหามุม C อันนี้คือเส้นทแยงมุมเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองก็ลากจากมุม B ไปหามุม D อ่ะเพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี รูปนี้มีเส้นทแยงมุมทั้งหมดกี่เส้นคะอ่ามีเพียงสองเส้นเท่านั้นนะคะ คือส่วนของเส้นตรง เอ ซี และส่วนของเส้นตรง บี ดี นั่นเอง ไม่ยากเลยนะคะ เส้นทแยงมุมต้องลากจากมุมไปหามุมเท่านั้นนะคะ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันด้วยอ่ะจะมุมที่อยู่ติดกันอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ถึงจะเรียกว่าเส้นทแยงมุมอ่ะคราวนี้เรามาลองทดสอบกันนะคะ โจทย์ถามว่าส่วนของเส้นตรงกขของรูปในข้อใดเป็นเส้นทแยงมุม มาดูรูปที่หนึ่งค่ะ รูปนี้ส่วนของเส้นตรงกขคือเส้นสีแดงตรงนี้เป็นเส้นทแยงมุมไหมคะนักเรียนคิดว่ายังไงอ่าข้อนี้ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าอะไรมันลากจากมุมไปหาเส้นน่ะใช่ป่ะตรงนี้มันไม่ใช่มุมใช่ไหมคะถ้าเกิดมันลากจากมุมมาหามุมตรงนี้ถึงจะถูกถูกไหมลูกตรงนี้มันยังไม่ใช่มุมเพราะนั้นข้อที่หนึ่งนี้ผิดนะคะต่อไปข้อที่สองค่ะ ส่วนของเส้นตรงกขอ่าอันนี้ลากจากมุมไปหามุมใช่ไหมคะอ่าอันนี้แหละค่ะเขาเรียกเส้นทแยงมุม อันนี้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สามค่ะอ่าส่วนของเส้นตรงกขลากมาจากด้านไปหาด้านแบบนี้ถูกไหมคะอ่าแบบนี้ผิดเลยค่ะ ไม่ใช่เส้นทแยงมุมแน่นอน ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะอ้าวกขไม่กมาอยู่ตรงกลางกลางล่ะ <laughs> อ่าแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นทแยงมุมที่ถูกต้องมีข้อเดียวคือข้อข้อที่สองเห็นไหมคะ ต้องลากจากมุมไปหามุมค่ะถึงจะถูกต้อง
เห็นไหมคะว่าชนิดของรูปสี่เหลี่ยมไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆนะคะอย่าลืมนะคะทบทวนบทเรียนและก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนอนุบาลรือสอขอบคุณค่ะ